ครับ มา คนขาดว่ะ พอดีน้องมันหลุด จะอัดคลิปปะเนี่ย
พี่อย่าอย่าไปหยอง
มันไปไปไหนเนี่ย ไอโมโม่เป็นไงเดธแมท
เดดแมทผมไม่ได้ลง
เอาไม่ลงเหรอ
ไม่ได้ลง
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
อ๋อ ก็มีแต่ตัวยิงดีๆในทีมทำไมไม่ลงหรอวะ สั้นยาว ไม่ สั้นยาวสั้นยาวสั้นยาว
Okay, let's go.
เอ้ยเชื่อมดัน
ยาววิ่งแล้วนะ
Mass kill.
อ้าวแมทคิวซะงั้น ไอ้สัตว์
Headshot.
แตก
ขึ้น L อ่ะพี่
วางแล้วนะ
Bomb has been planted.
L L ตัวนึง
ตามมามา
Chain headshot.
บอกจะอัดคลิปเมื่อไหร่กูลั่นอย่างนี้ตลอดเลยเย็ดเค
All right, let's move out.
ช้าไปแยกย้ายไปแยกย้ายไป ค่อยๆเก็บ
กลางกลางโห
โอ้โดนระเบิดตายเฉย ยาวดันว่ะ
หมาพี่เห็ดหมาบนเห็ดหมาข้างหน้าบันไดอ่ะ บันไดทางขึ้นอ่ะขึ้น
ตาย ระวังกลาง
ยาวจัง เอาหลังเอา
เยี่ยม
ข้างหน้ามีระเบิด
โอ้
โอ้โหระเบิดขี้
หายไม่เห็บหมา
ต่อสุดเลย
ต้องเล่นแห่มั้งเนี่ย เอเร็วดิเอเร็วเลยเอเร็วเลย
All right, let's move out.
อยู่ L รอตัดอยู่รอตัดกลางด้วยนะ
เพื่อนมันชอบตัดนะระวังนะ
สวยเอ้ยตัด ลึกตัวนึงลึกลึกกับที่วางลึกกับที่วางเอสวยเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าเอแล้วกลางตัดดิ กลางตัดดิกลางตัดดิ
ตัดแล้ว
กลางตัดกลางตัด
Bomb has been planted.
ตู้ตู้โค้งตัวหนึ่งตู้โค้งตัวหนึ่ง
เข้ากลางแล้ว
ผมเหลือหนึ่งนะ
เพื่อนซากนะครับ ยื้อไว้ยื้อรอ
ไว้หน่อยครับ
กลางตัวท้ายกลางตัวท้าย สวย
All right, let's move out.
ชาร์จดิ ระวังมันชาร์จมันชอบชาร์จอ่ะยาวก็ชาร์จ ยาวชาร์จ L ชาร์จมันชอบชาร์จตัดอ่ะ กลางอ่ะล็อกกลางไว้เลยล็อกกลางไว้เลยคนหนึ่ง
เดี๋ยวเข้ากัน
เยี่ยม
นะ
แตกที่วางแตก
หลังหลัง
ดวงกระจกไว้ดวงกระจกไว้
B point.
หืมใครวิ่งเข้าไปเอาในห้องกระจกไว้เยสเคมึงเถื่อนแท้
Bomb has been planted.
เล่นสไน
อยู่ไหน รายงานหน่อย
ไม่รู้พี่ ทางก็ไม่มี
ยาวปะ
จะขึ้นฐานเราวะ
ไม่รู้ยาวยาวยาวสไน เยี่ยม
All right, let's move out.
แยกไปแยกไปทำแบบเมื่อกี้แหละทำแบบเมื่อกี้แหละสวยแล้ว ล็อกไว้ล็อกไว้มันชอบชาร์จ L ดัน วางระเบิดตกหน้า L นะ ยังไงระเบิดมาแล้ว
เยอะเยอะ
ยาว
อุ้ยแตกเฉยอ่ะแวะไปปาระเบิดอ่ะ กลางกลางเคาน์เตอร์ L เคาน์เตอร์ L ดัน L ดันขวา
ไป
คนเสียเปรียบสองคน
เอ้ยเชื่อมเชื่อม
เชื่อมตัวหนึ่งดักเอาเชื่อมดิ ระวัง L มาระวัง L มาดู L ไว้ดู L ไว้ ดูสั้นน่ะ
ผมเอาเชื่อมฮะ
สั้นลงมาแน่ สวยคนเท่ากันแล้วคนเท่ากันแล้วคนเท่ากันแล้ว
มีมีมี ยาวมียาวมียาวมีตัว
กลางตัว
มูฟเอไปย่องเข้าเอเลย ย่องเข้าเอย่องเข้าเอเก็บเสียง สวย นี่ไง L ตัวหนึ่งสั้นดันมาแล้วสั้นแตก กลางแตก วันละแม่ลั่นนะวะหน้า A ตัวท้าย หน้า A หน้า A ตัวท้าย
วางบีเลยวางบีเลย
เยี่ยม บันละ
ไปก่อนนะต้องไปซ้อมทีมอะ
ไปแล้วเหรอโม่
ครับ
Okay, let's go.
อะไรวะมาแป๊บเดียวเอง
ต้องไปซ้อมทีม
โอเคโอเคไม่เป็นไรน้องขอบใจมาก ไอ้อ้ามึงเข้าเกมมายังเนี่ย
กลางดันกลางดัน
เฮ้ยเอาไม่ได้ได้ไงวะโอ้ เชื่อมดันเชื่อมดันเชื่อมดัน
อุ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บ
ดันหมดเลยมั้งน่าจะดันหมดเลยแหละ
สัตว์
L L ดัน L ดันสองขวามือมีนะอาร์ตเนี่ยขวามือเนี่ย
ยาวตัวยาวตัว
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอเอ L
ตัดสั้น ไป หนักอยู่อ่ะ
น่า สวยมันเหลือสองตัวเฮ้ยคนเยอะกว่า
แล้วผมซากเหลือสิบห้า
โมโม่เก็บหมดทีมแล้ว
เชื่อมเชื่อม เชื่อมตัวหนึ่ง
อย่าง สวยทำเอไป
ผมว่านี่น่าจะเอ
ไม่เป็นไรอะกูไม่ได้ที่หนึ่งก็เดี๋ยวเอาลงให้แล้วกันตามความต้องการของน้องๆหืมช็อตโอชิยิงเชื่อมเมื่อกี้โคตรหล่อโฟก เพื่อนเข้าเอแล้ววาง ไอ้มอสวางดิ
เอาหน้าผม
ไอ้อาร์ตวาง
ลง L ลง L
ลง L ลง L
L L L
Bomb has been planted.
ไปละเชื่อมว่ะ สว ย
Red team win.
สวยยอด